โอเคนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับกับสีคิ้วรวมรถนะครับรีวิวรถยนต์วันนี้มากันนอกสถานที่อีกแล้วนะครับที่นี่อ่างซับประดู่อำเภอสีคิ้วนะครับธรรมชาติสุดๆห่างไกลผู้คนไม่ต้องกลัวโรคภัยนะครับวันนี้นะครับมีรถ ผ่อนถูกๆนะครับราคาถูกๆเริ่มตั้งแต่ หนึ่งแสน สองแสน แล้วก็ สามแสน กระบะสี่ประตูนะครับราคา สามแสน กว่าบาทนะครับผม แล้วโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับเดือนนี้ลูกค้าที่ออกรถเดือนนี้นะครับอ่ารับ เอ่อเตรียมรับโปรโมชั่นจากทางร้านเราได้เลยก็คือนะครับสิ้นเดือนเราจะมีการจับแจกของรางวัลก็คือสร้อยคอทองคำนะครับผมแล้วก็บัตรเติมน้ำมันนะครับมูลค่า สองพัน บาทแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าอีกมากมายนะครับผมเดี๋ยวมาชมกันนะครับวันนี้จะมีรถราคาเท่าไหร่ส่งเท่าไหร่กันบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปชมกันนะครับผมมาคันที่สองนะครับนั่นก็คือเจ้า Mazda สีเขียวสุดสวยคันนี้นะครับผมตัวรถเป็นปี สองพันสิบ เกียร์ออโต้นะครับ Mazda ตัวนี้เป็นตัว ห้า ประตูนะครับซึ่งตัวรถเป็นรถสีเขียวแล้วก็เก็บรายละเอียดมาแล้วเรียบร้อยต่างๆนะครับทางร้านทำความสะอาดเก็บสีต่างๆให้เรียบร้อยตัวนี้ได้ชุดแต่งนะครับรอบคันเลยตัวไฟหน้าไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยไฟหน้าก็ของเดิมทั้งหมดนะครับตัวรถรอบคันนะครับสมบูรณ์นะครับเราเรารับประกันให้อยู่แล้วว่าตัวรถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมตัดต่อสวมทะเบียนใดๆแน่นอนนะครับเรารับประกันให้สูงสุดนะครับผมสำหรับใครที่สนใจเจ้า Mazda คันนี้ก็ดูได้เลยนะครับผมเรารับประกันให้อยู่แล้วว่าไม่มีอุบัติเหตุใดๆแน่นอนนะครับสำหรับราคานะครับอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นผ่อนสบายๆเริ่มต้นที่ สี่พัน บาทเองนะครับสำหรับเจ้า Mazda คันนี้เดี๋ยวไปชมภายในของมันบ้าง สำหรับภายในตัวห้องโดยสารนะครับจะเป็นสีดำนะครับตัวเบาะเป็นกำมะหยี่ครับผ้ากำมะหยี่นะครับ two-tone นะครับผม เอ่อ ออปชั่นต่างๆนะครับสำหรับเจ้า Mazda คันนี้มีมาให้นะครับผมก็คือระบบถุงลมนิรภัยสองลูกนะครับด้านคนนั่งและคนขับแล้วก็เบรก เอ บี เอส cruise control ที่พวงมาลัยมีนะครับตัวนี้เขาเป็นตัวรองท็อปนะครับผม ระบบเครื่องเสียงต่างๆตัวนี้เป็นของเดิมนะครับยังไม่เชื่อมต่อเข้ากับโทรศัพท์ได้ยังไม่มีบลูทูธนะครับผมแต่จะมีช่องชาร์จแบตให้นะครับ สิบสองโวลต์นะครับระบบเกียร์ออโต้นะครับภายในยังคงสวยงามต่างๆทำความสะอาดถูกทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับผมสำหรับเจ้า Mazda คันนี้นะครับผ่อนสบายๆเกียร์ออโต้น่ารักเล็กๆนะครับขี่ทำงานนะครับประหยัดน้ำมันมากๆนะครับผม อ่ะและด้านหลังนะครับก็ยังมีที่วางของให้กว้างขวางนะครับวางของได้อีกเยอะเลยนะครับด้านหลังโอเคนะครับผม สำหรับลูกค้านะครับท่านใดที่สนใจเจ้า Mazda สีเขียวสุดสวยคันนี้นะครับราคาผมตั้งขายอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมตัวรถสามารถจะได้เต็มขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะครับผมหากใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาทางเพจร้านของเราได้เลยหรือเบอร์โทร add ลิงก์ไลน์ที่ผมลงให้ติดต่อสอบถามเข้ามาหาผมโดยตรงนะครับค่างวดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน นะครับเริ่มต้นที่ สี่พัน สามารถผ่อนสูงสุดได้ถึง หก ปีนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับใครที่ออกรถเดือนนี้ก็สามารถลุ้นรับรางวัลสร้อยคอทองคำนะครับแล้วก็บัตรเติมน้ำมันและเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆได้นะครับในเดือนนะครับสร้อยคอทองคำเราจะไปลุ้นกันทุกสิ้นเดือนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่อง YouTube แล้วก็เพจร้านของเราขายรถมือสองสีคิ้วรวมรถด้วยนะครับผมคุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆนะครับกดกระดิ่งติดตามไปเลยเรามีรถเข้าตลอดอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับกับเจ้า Mazda สุดสวยคันนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ